มาเร็ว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  เอาใครถึงก่อนใครถึงก่อนใครถึงก่อน เอา เดินหน้ากระดานมาแล้ว งูอย่าเขี่ยน้องออก
อ่ะ กินให้อร่อยไปเลยลูก ปาร์ตี้ ลูกหม่อน <laughs> เออ เจ้าทางซ้ายมือตัวเล็กกว่าเพื่อนนั่น ชื่อเยี่ยชิว ตัวกลางหล่อๆนั่น ชื่อ โมมู่ ส่วนเจ้าตัวทางขวานี่ หล่อรองลงมาหน่อย ชื่อเจ้าเว่ยอิง <laughs> แม่มันชื่อหนูยุ เจ้าของคลิปเนี่ย ส่งมาให้ป้า ป้าขอไม่ใช่ส่งมา ป้าขอคลิปเขา แม่มันบ้าหนังจีน ตั้งชื่อลูกเป็น พระเอก หนังจีนทั้งหมดเลย นี่เจ้าเยี่ยชิวมองหน้า อร่อยอร่อย เนาะ ลูกหม่อนนี่สงสัยปลูกเองมั้งเนี่ย เห็นลงคลิปอยู่ว่าปลูก ปลูกต้นหม่อนอยู่ หนูยุนี่มีฝีมือ เลี้ยงสัตว์ก็โตวันโตคืน ปลูกต้นไม้ก็งาม ไว้ให้ลูกได้กิน สมเป็น แม่ผีเรือนจริงๆเว้ย หนูยุเขาเป็นเพื่อน เพื่อนป้าในเฟซ เป็นเพื่อนกันมานานแล้ว เขามีคลิปเต่าเยอะแยะ สัตว์เลี้ยงเขาเยอะแยะ ป้าเลยขอเข้ามาลง ป้าไม่ค่อยมีคลิป <laughs> ขอบคุณมากๆนะหนูยุนะ ให้เจริญเจริญนะลูก